เฮ้ย อันนี้พวกไหนเนี่ยหนึ่งสองสาม
เด็กซ่อมพระ
โอ้โหเด็กซ่อมพระนี่เองโอ้โหสาธุสาธุ
แต่งหน้าให้พระ
สวยงามมากสวยงามมากฮะ สวยงามมากสวยงามมาก
ทาแก้มเลย
สาธุนะครับสาธุจริงๆเลย หลวงปู่ทวดครับ งามมาก นะครับสุดท้ายครับเรากำลังปัด เด็กสร้างเด็กซ่อมพระนะครับ นี่เด็กที่มาเด็กซ่อมพระกำลังปัดทองเทวดาอยู่นะครับ นี่โดยน้องลานาและน้องแฟรงกี้ลูกลิง เราก็จะเป็นการปัดทองนะครับ
ไปดูเลยคนนี้เขาปัด
สามเดือนที่ผ่านมากับการทำความสะอาดบูรณะพื้นผิวนะครับ พอได้ปิดทองเสร็จหายเหนื่อยเลยสวยงามจริงๆ ตรงนี้ครับได้เริ่มทำการปัดทองแล้วที่ดอกบัว นำโดยสาวน้อยครับน้องจุก <laughs> น้องจุก <laughs> สาวน้อย
สาวน้อย
สาวจุกเพชรบางบอน
อ่าสาวจุกได้บางบอน
ไม่เพชรบ้านแพง
อย่าให้เสียชื่อนะเด็กพ่อช่างเนี่ยนี่บันทึกบันทึกวิดีโออยู่นะ
ครับ
อย่าให้เสียชื่อนะ
รูปหล่อ บันทึกวิดีโอแล้วลงอะไรไงจะได้ดู
ลงในเด็กซ่อมพระครับ
เพจ
YouTube
เพจเด็กซ่อมพระ
ลง YouTube เลย
ต้องพระเออจะได้ดู ว่าลูกลูกชายฉันหล่อไหม
<laughs>
แต่ของฉันว่าหล่อในบ้านนะข้างนอกไม่รู้
นี่ นี่ไหนดูหน้าเต็มๆนี่หน้าตาไหน
หลานชายคนเดียวในบ้านไม่รอได้ไงมีคนเดียว
ไหนดูหน้าดิ
ครับ
ไหน มีแฟนกี่คนละ
ไม่มีครับมีคนเดียวครับ
เฮ้ย ย่ายายยายหรือย่าเนี่ยย่า
ย่าครับ
ย่าไม่ว่าหรอก
<chuckles>
ตัวมียัง
มีคนเดียวครับ
มีคนเดียวเฮ้ย
เนี่ยหกคนได้มาคนเดียวผู้หญิง
<laughs> อ๋อ
แล้วคนนั้นผู้ชายหมด
เลย
ถามว่าหล่อไหมเนี่ย
แล้วก็เราทำการประดับพลอยครับประดับพลอยเรียบร้อยแล้ว ครับหลังจากเราปิดทองเสร็จแล้วปัดทองครับโอ้โห
เงาเลยครับ
พระสองพี่น้ององค์พี่ครับ
สวยนะ ตรงนี้นะ
องค์น้องนี่ก็เป็นสามกษัตริย์นะครับสามกษัตริย์
สามกษัตริย์
ครับเงินทองนาคครับ
พระสงฆ์องค์สุดท้ายพระอาจารย์ผมนะ
เอาเลยฮะ
พระสงฆ์องค์สุดท้ายนะอาจารย์ผมนะรูปรูปหล่อ
อืมเอาเลยครับ
อาจารย์โควิด <laughs>
<laughs>
อยู่ด้วยกันบวชอยู่ด้วยกัน
อ่าฮะ วันนี้คุณยายคุณยายจุกครับมาปัดทองนะครับ ปัดผงทองทิ้งหมดเลยครับ เอาไว้ทีทีวิ่งโดนแน่โดนแน่ที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาไว้เอาไว้ ไปไงไปไงไปไง
แดงเลย เชี่ย ทำผมทำไมเนี่ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออเออเอาดิเอาดิ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ กูสาห์นั่งเฉยๆยังโดนอีก
ใช่
มันห่วงที่มันเอาไว้เอาไว้มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว ฮะ ทำเลยเอาไว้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  เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ไป
เอาไว้
ไป
เอาไว้เอาไว้ เอ้ยเอ้ย เอาไว้
เฮ้ยของดีนะเนี่ย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ของดีเห็นไหมของดีเห็นไหม
เออไว้เอาไว้ เออกำตะกุดมาหาหนีไว้ ไหนทำไมทำไมหาหนีอ่ะ
ของของพระอาจารย์
อ๋อลองของ
หลวงพี่ได้มา
เปล่าหลวงพี่เดินมา หลวงพี่เดินมากลัวพระเหลือง
ไม่ได้หรอก หลวงพี่ได้มา
หลวงพี่หลวงพี่เดินมากลัวพระเหลือง ไม่เกี่ยวกับมึงหลว้งพี่เดินมากลัวพระเหลือง
เฮ ย กำลังเข้าเลย
เมื่อกี้มันขยับไม่ได้เพราะ
เห็นน่ะหานหานจิกขาพี่เห็นน่ะ แดงแดงแดงเห็นไหม แล้วมันดุแล้วมันดุ
ทำไมโดนหานไล่เหรอลูก
นู่นนู่นโดนจิกเลยครับ
ตอนไหน ไม่จิกเหรอ
จิกเลย
โอ้ดุไหมเนี่ย
แดงเลยเนี่ย
เนี่ย
ทำเลย
ดูดิดูดิ
ดุนะอย่าไปใกล้กันนะลูกจิกกันไหม
แต่มันแต่มันนิดเดียวไง
เออ
มังกรพี่แก
เออยังไม่ติดทองเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หานจิกครับหานจิก เอาไว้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  เอาไว้ หาที่ดูครับ ปิดทองอยู่ยังโดนจิกได้ครับเข้าเปล่า ไป ไป ไปไล่เฮ้ยมองมานี่นี่
ไม่เห็นมันเลยเดี๋ยว เห็นมันก็จะโป๊กมันก่อนอีก
งานปิดทองของเด็กซ่อมพระที่วัดสองพี่น้อง ก็ได้เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ <coughs> ใครอยากมาปิดทองก็สา สามารถตามอัปเดตเพจเด็กซ่อมพระได้นะครับสำหรับวันนี้ สาธุ
เอาเงี้ย เด็กๆมาแล้วสวยว่ะ เดี๋ยวรอบหน้ามี ผมนี่ปัดเต็มที่ยังเนี่ย